สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทะเลที่เกาะตาชัยกันแล้ว เหมือนที่บอกไว้ตอนเช้าว่าวันนี้เราจะพามาเที่ยวเกาะตาชัย เกาะตาชัยก็เรานั่งเรือมาจากฝั่งนะคะ ประมาณชั่วโมง 20 นาที เราก็จะมาถึงชายหาดสวยงามแบบนี้ แต่ที่เห็นสภาพเราเป็นแบบนี้เพราะว่าก่อนที่เราจะมาถึงตรงนี้เนี่ยเขาได้มีการจอดให้เราดำน้ำดูปะการังกันไปแล้วหนึ่งจุด จริงๆ ถ้าคลื่นไม่แรงมากเนี่ยก็จะถึง2จุดด้วยกัน แล้วก็ ทะเลตรงนั้นก็คือสวยแบบนี้เลย คือแบบเป็นสีฟ้าแบบใสมากๆนะคะ ถ้าสมมติใครอยากมาที่เกาะตาชัย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีบริษัท ที่สามารถพามาได้มีแค่2-3เจ้า แต่เราขอแนะนำชื่อ LoveAndaman ยังไงถ้าใครอยากมาก็ลอง Google Search คำนี้ดูเนอะ LoveAndaman มาที่เกาะตาชัยนะคะ เรารับรองว่าไม่ผิดหวังเพราะว่ามันสวยมากๆเลย หลังจากนี้เราทำยังไงต่อ อ๋อถ้าเราซื้อแพ็กเกจมากับเขาอย่างเงี้ย พอเราดำน้ำว่ายน้ำอะไรเสร็จ เราเดี๋ยวจะมีไปทานข้าวกลางวันซึ่งเขาเตรียมเอาไว้ให้ เสร็จแล้วก็จะมีโปรแกรมพาไปดูปูไก่ อะไรคือปูไก่ ถ้าไม่อยากจะไป Google หาเอาเองก็รอดูจากคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ เอ๊ะ หรือว่าจะไม่มีคลิปต่อไปให้ทุกคนไป Google หากันเองดีกว่า บ๊ายบาย